สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักหน่วยบนครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นปักหลักหน่วยบนครับจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น ปักหลักหน่วยบนสรุปเลข 8 สูตรชนกัน เพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักหน่วยบนเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขปักหลักหน่วยบนนะครับทั้งหมดมีด้วยกัน 8 สูตรนะครับ ในเลขทั้ง 8 สูตรหลักการคิดการคำนวณผมก็จะนำเลขรางวัลที่ 1 งวดล่าสุดครับคืองวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 รางวัลที่ 1 เลขท้าย 2 ตัวล่างเลขท้าย 3 ตัวล่างทั้ง 4 ครั้งมาเป็นแนวทางการคิด การคำนวณในแต่ละสูตรครับทั้งหมด 8 สูตรเมื่อได้เลขสูตร การคิดคำนวณทั้ง 8 สูตรจะนับแต้มชนกันนะครับเพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักหน่วยบนครับเป็น ตัวเด่นที่สุดครับให้สมาชิกดูเป็นแนวทางนะครับมาดูสูตรที่ 1 ครับ แนวทางการคิดการคำนวณในสูตรที่ 1 ให้นำหลักแสนบวกหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือ 9 ครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 คือ 7 ครับบวกหลักหน่วยบนคือ 7 ครับบวกเลขคงที่คือ 9 เท่ากับ7บวก7บวก9ครับในสูตรที่ 1 ครับแสนบวกหน่วยบนบวก9เท่ากับ7บวก7บวก9 7บวก7เท่ากับ14 14บวก9เท่ากับ23ครับ ได้23ครับได้ เอา3ตัวหลังเลขตามสูตรครับนับลดลงมา1แต้มคือ2ครับ บวกจากเลข2เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับนี่คือสูตรที่1ครับ ต่อไปสูตรที่2ครับสูตรที่2ให้นำหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักหน่วยบนครับหลักแสนรางวัลที่1คือ7ครับบวกหลักพันคือ3ครับบวกหน่วยบนคือ7ครับเท่ากับ7บวก3บวก7ครับ ไอ้สูตรที่2ครับแสนบวกพันบวกหน่วยบนเท่ากับ7บวก3บวก7 7บวก3เท่ากับ10 10บวก7เท่ากับ17ครับเอา7ตัวหลังทำสูตรครับนับลด1แต้มคือ6นะครับ บวกจากเลข6เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ครับนี่คือสูตรที่2ครับต่อไปสูตรที่3ครับสูตรที่3ให้นำหลักพัน บวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนครับหลักพันรางวัลที่ 1คือ3ครับบวกหลักร้อยคือ5ครับบวกหลักหน่วยบนคือ7ครับเท่ากับ3บวก5บวก7นะครับในสูตรที่3ครับ พันบวกร้อยบวกหน่วยบนเท่ากับ3บวก5บวก7 3บวก5เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ15ครับ ได้15 5ตัวหลังทำสูตรครับได้5ก็นับลด1แต้มคือ4ครับบวกจากเลข4เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข9ตัว9หลักครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ครับนี่คือสูตรที่3ครับ ต่อไปสูตรที่4ครับให้นำหลัก10บวกหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือ3ครับ หลัก10บนครับคือ1ครับบวกหลักหน่วยบนคือ7ครับบวกเลขคงที่คือ3เท่ากับ1บวก7บวก3นะครับในสูตรที่4ครับ10บวกหน่วยบนบวก3เท่ากับ1บวก7บวก3 1บวก7เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ11ครับ ได้11เอา1ตัวหลังตามสูตรครับได้1ก็นับลด1แต้มคือ0ครับบวกจากเลข0เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ครับนี่คือสูตรที่4ครับต่อไปสูตรที่5ครับ สูตรที่5ให้นำหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างครับหลักร้อยรางวัลที่1คือ5ครับบวกหลักหน่วยบนคือ7ครับบวกหลัก10ล่างคือ2ครับเท่ากับนะครับเท่ากับ5บวก7บวก2ครับในสูตรที่5ครับ ร้อยบวกหน่วยบนบวก10ล่างเท่ากับ5บวก7บวก2 5บวก7เท่ากับ12 12บวก2เท่ากับ14ครับ ได้14 4ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรครับนับลด1แต้มคือ3ครับบวกจากเลข3เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ครับนี่คือสูตรที่5ครับต่อไปสูตรที่6ครับ สูตรที่6ให้นำหลัก10บวกหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือ9ครับหลัก10บนครับ คือ1ครับบวกหน่วยบนคือ7ครับบวกเลขคงที่คือ9เท่ากับ1บวก7บวก9ครับในสูตรที่6ครับ10บวกหน่วยบนบวก9เท่ากับ1บวก7บวก9 1บวก7 1บวก7เข้ากับ8ครับ8บวก9เท่ากับ17ครับ7ตัวหลังทำสูตรครับนับลด1แต้มคือ6ครับบวกจากเลข6เพิ่มขึ้นไป ให้เลข9ตัว9ละครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ครับนี่คือสูตรที่6ครับต่อไปสูตรที่7ครับ สูตรที่7ให้นำหลัก10บวกหลักหน่วย10บนบวกหน่วยบนครับบวก10ล่างบวกหน่วยล่างครับ10บนคือ1ครับบวกหน่วยบนคือ7ครับบวก10ล่างคือ2ครับบวกหน่วยล่างคือ9ครับเท่ากับ1บวก7บวก2บวก9ครับ ในสูตรที่7ครับ10บวกหน่วยบวก10บวก10ล่างบวกหน่วยล่างเท่ากับ1บวก7บวก2บวก9 1บวก7เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ10 10บวก9เท่ากับ19ครับเอา9ตัวหลังทำสูตรครับได้9ก็บวกจากเลข9เพิ่มไปให้เลข9ตัว9หลักครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับนี่คือสูตรที่7ครับต่อไปสูตรที่8ครับ สูตรที่8ให้นำหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างครับหลักแสนรางวัลที่1คือ7ครับบวกหลักพันคือ3ครับบวกหลักหน่วยล่างคือ9ครับเท่ากับ7บวก3บวก9ครับในสูตรที่ 8 ครับแสนบวกพันบวกหน่วยล่างเท่ากับ7บวก3บวก9 7บวก3เท่ากับ10 10บวก9เท่ากับ19ครับ ได้19 9ตัวหลังทำสูตรครับบวกจากเลข9เพิ่มขึ้นไปครับให้เลข9ตัว9หลักครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับนี่คือสูตรที่8ครับ เมื่อได้เลขสูตรทั้ง8สูตรครับจะนับแต้มชนทั้ง8สูตรครับเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักหน่วย บนนะครับมาดูในสูตรที่ นับแต้มแต่สูตรที่1ไปเลยครับตั้งแต่เลข1ครับจะชนกี่สูตรครับ เมื่อได้ตัวเลขเด่นจะให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางครับ สูตรที่1ครับเลข1สูตรที่1เลข1ไม่มีครับไม่มีเลข1ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ไม่มีเลข1ก็ข้ามไปนะครับ ต่อไปเลข2ครับนับแต้มเลข2ครับ เลข2 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร สูตรที่5นี่เลข2ไม่มีครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ไม่มีเลข2ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข3ครับ เลข3ครับ1สูตร2สูตรสูตรที่3เลข3ไม่มีครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ไม่มีเลข3ข้ามไปเลยครับต่อไปเลข4ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข4ชน8สูตรเป็นตัวที่1ครับเลข4ครับ ชน8สูตรนะครับเลข4ครับ ต่อไปเลข5ครับ นับแต้มเลข5เลยครับ1สูตรสูตรที่2เลข5ไม่มีครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ไม่มีเลข5ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข6ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข6 8สูตรครับเป็นตัวที่2ครับเลข6ครับ8สูตรเลยครับ ต่อไปเลข7ครับ เลข7นะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข7 8สูตรนะครับเลข7ครับ8สูตรครับ ต่อไปเลข8ครับ เลข8นะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรที่7สูตรที่8ไม่มีเลข8ครับข้ามนะครับ เลข8สูตรที่7สูตรที่8ไม่มีเลข8ครับต่อไปเลข9ครับนับแต้มเลข9ครับ1สูตร2สูตร3สูตรสูตรที่4เลข9ไม่มีครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่มีเลข9ข้ามไปเลยครับ ต่อไปเลข0ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข0เป็นตัวที่4ครับ8สูตรครับเลข0ครับ สรุปนะครับครบทั้ง10ตัวเลขครับทั้ง10ตัวเลขชน8สูตรครับเลขปักหลักหน่วยบนนะครับ ปักหลักหน่วยบนทั้งหมด8สูตรเลขที่ชนกันทั้ง8สูตรสรุป ตามสูตรนับแต้มชนทั้ง8สูตรครับได้เลขเด่น4ตัวครับ4 6 7 0ครับ4 6 7 0นี่คือเลขสูตรนะครับที่คำนวณครับ ใน4ตัวนี้นะครับตัวไหนจะเด่นที่สุดมาดูกันนะครับ ในเลข 4 ตัวนี้ครับ ผมเน้นไปที่ 2 ตัวครับความน่าจะเป็นครับสรุปความน่าจะเป็นไปที่ 2 ตัวนะครับ เน้นไปที่เลข 4 ตัวหนึ่งครับเน้นไปที่เลข 4 ตัวหนึ่งเน้นไปที่เลข 7 ตัวหนึ่งครับ เน้นเลข 4 กับเลข 7ครับวางตำแหน่งหลัก หน่วยบนครับความน่าจะเป็นครับนี่คือข้อมูลเลขสูตร ที่คำนวณนะครับทั้งหมด 8 สูตรครับที่ผมสรุป หาความน่าจะเป็นให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับ ในเลขตำแหน่งปักหลักหน่วยบน สรุปเลขเด่นชนกัน 8 สูตรเด่น 4 ตัว 4 6 7 0 ครับเน้นที่เลข 4 เน้นที่เลข 7 จะมาตามสูตรคำนวณนี้หรือไม่ก็ต้องมา ลุ้นกันครับในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับ ขอบคุณสมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ